เรื่องที่สอง พระโพธิสัตว์ ชาติที่เป็นพ่อค้า ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อประทับอยู่พระวิหารเชตวันก็ระลึกชาติได้อีกชาติหนึ่งว่า เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ในตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้าเกวียน พาลูกน้องไปซื้อของที่เมืองพาราณสี เมื่อเต็มเกวียนก็เดินทางกลับ และทางเดินนั้นก็ช่างทุรกันดารเหลือเกิน ทั้งหิว ทั้งเหนื่อย ทั้งร้อน พอดีไปเจอบ่อน้ำ ทุกคนต่างดีใจ คิดว่าคราวนี้คงได้ดื่มน้ำกันแล้ว แต่แล้วขุดไปขุดมาไม่มีน้ำ แต่กลับกลายเป็นเพชรนิลจินดาจำนวนมากมาย พ่อค้าทั้งหลายต่างขนเพชรนิลจินดาขึ้นเกวียนของตัวเอง แม้ได้มากพอแล้วก็ยังไม่ยอมเลิกขุด ขุดต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเอาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้พระองค์จะเตือนพ่อค้าเหล่านั้นว่าอย่าโลภ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ ยิ่งขุดลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอเพชรนิลจินดาเป็นจำนวนมาก ก็เลยไม่ยอมหยุดขุด ทุกคนไม่รู้เลยว่าที่นั่นคือบ่อน้ำที่อยู่อาศัยของพญานาค เมื่อพ่อค้าขุดลึกขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้พญานาครู้สึกว่ามีคนกำลังจะทำลายสถานที่อยู่ของเขา ทำให้พญานาคโกรธมาก และได้ใช้ลมหายใจพ่นพิษออกมาฆ่าชีวิตพ่อค้าทั้งหมด เหลือเพียงพระโพธิสัตว์เท่านั้นที่ปลอดภัย เพราะไม่ได้ร่วมลงมือขุดบ่อกับเขาด้วย และพระองค์ก็ได้นำเพชรนิลจินดาที่เหลืออยู่ไปทำทานบำเพ็ญศีลและถืออุโบสถจนสิ้นอายุขัย และได้ไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาผู้เปี่ยมไปด้วยบุญบารมี เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ารู้จักพอประมาณมีสติ ไม่ปล่อยให้ความโลภหรือความอยากชักนำไปสู่หายนะ และเมื่อมีสิ่งดีในมือก็ควรแบ่งปันและทำประโยชน์แก่ผู้อื่น เพราะบุญที่ทำไว้นั้นจะติดตามคุ้มครองเราไปจนถึงภพ